คุณผู้ชมครับแปลกยามเช้าวันนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของแกงพื้นเมืองหน่อยครับเขาบอกว่าหน้าตาดูไม่เหมือนแกงทั่วไปการขายก็แปลกเพราะว่าช่างขายเป็นขีดขีดแกงอะไรไปดูคุณผู้ชมดีๆที่เห็นอยู่นี่แกงนะไม่ใช่ขนม
อ๋อ
เห็นแวบๆเหมือนอะไรเหมือนหม้อแกงนะ
เออเหมือนก็หม้อแกงเลย
เนาะเนาะตัดแล้วก็ช่างขายเป็นขีดนะครับคุณผู้ชมฮะ ที่นั่นเขาเรียกแกงกระด้างครับเป็นอาหารพื้นเมืองขึ้นชื่อของชาวเหนือ
อืม
แฟนข่าวเรามีคนเหนือไหมมันมีอย่างนี้จริงๆเหรอแกงเป็นแบบเนี้ย
แกงกระด้างเนาะ
คุณชนลดาหรือคุณบัญชา หานบุญศรีครับ คุณชนลดากับคุณบัญชานะฮะเป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านแกงกระด้างชนลดาเชียงราย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่อู๋มาเมาอันนี้
เออบอกว่าทำขายกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อ่า
มีเพื่อนสนิทแนะนำสูตรมาให้ตอนขายใหม่ๆทุกคนงงแกงจริงเหรอลูกค้าก็ไม่เยอะ
อ่า กินยังไงกินอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อเนี่ยตัดใส่ใบตองเอาผักชีต้นหอมโรยหน้า
อ่า
ลักษณะแบบนี้
แล้วต้องกินกับข้าวไหมข้าวเหนียวข้าวสวย
เออ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยทุกคนก็งงแบบเรานี่แหละ
เออ
ว่ากินกันยังไงแต่แกบอกว่าก็กินได้แล้วแต่ความถนัดเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อจะกินเปล่าๆเป็นขนมเลยก็ได้หรือจะกินกับข้าวก็ได้ เขาบอกว่าทำไม่ง่ายด้วยนะ
อ่า
มันจะมีสูตรคือต้องใช้หัวหมูมาแกงกับพริกแกงที่ทำกันเองหลักๆส่วนผสมมันจะมีพริกแกงมีเกลือมีกะปิมีผงวุ้น
อ่า
ที่ใช้ทำขนมแล้วก็ใช้เนื้อหมูที่เลาะมาจากส่วนหัวทำตีห้าเสร็จเจ็ดโมงนะครับ
เหรอคะ
ไม่ได้ง่ายเลย
สองชั่วโมง
นี่คือเครื่องเคล้าเขาทั้งหมดนะฮะพอแกงเสร็จจะต้องเอามาใส่ในกะละมังขนาดสิบหกนิ้วแล้วไปแช่เย็นเพื่อให้วุ้นมันแข็งตัว
อืม อ๋อ
ไอ้นี่เลาะหัวหมูอยู่ภาษาเหนือเรียกคำว่าแข็งว่ากระด้าง
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อแกงกระด้างนะครับส่วนการขายใช้วิธีการตัดแบ่งมาที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อต้นคลิปเนี่ยฮะเป็นชิ้นๆห่อด้วยใบตองบางครั้งชั่งน้ำหนักขาย หนึ่งจุดห้า ขีดบ้างขีดครึ่งเนี่ยขายยี่สิบบาท ห่อใบตองสองขีดสามสิบ และแกงนี้แช่เย็นไว้ได้เจ็ดวันไม่ต้องใส่สารกันบูดเลยเขาบอกมันอยู่ได้สบายๆนะครับ
เลิศเพราะมันแข็งอยู่แล้วอะเนาะ
อ๋อคุณจรดาบอกว่าก่อนมีโควิดเนี่ยจะใช้หัวหมูมาแกงกระด้างวันละยี่สิบหัว
อ่า
แกงวันละสี่หม้อใหญ่นะแต่ว่าตอนนี้โควิดมันระบาดยอดสั่งมันก็อาจจะลดลงบ้างแต่ว่ายังขายเหมือนเดิมนะครับและมีขายผ่านทางออนไลน์ผ่านเพจ Facebook ของร้านด้วย ใครสนใจจะลองลิ้มชิมรสชาติของแกงกระด้างสูตรชาวเหนือแบบนี้อุดหนุนได้นะครับร้านแกงกระด้างชนลดาเชียงรายอยู่ที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายหัวหมูเป็นหัวหัวเผาแบบนี้แล้วก็เอาไปต้มอ่ะแล้วก็ไปเลาะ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 เอามาผสมก็คือวัตถุดิบหลักๆก็เหมือนแกงนั่นแหละแต่แต่ว่าที่แปลกคือใส่ผงวุ้น
อ่า อ่า ใช่ให้มันแข็งจับเป็นก้อนเออเดี๋ยวถามพี่อู๋ต่อเนื่อง
ใช่ อืม